พบยอดกัลยาณมิตร อย่างไรก็ดีเมื่อบุญเก่าของท่านมาถึงจึงมีอันทำให้ได้พบกับยอดกัลยาณมิตรก่อนที่จะหลงทางเลยเถิดไปไกลจนกู่ไม่กลับ นั่นคือหลังจากที่ท่านเพิ่งกลับจากประเทศออสเตรเลียเพื่อมาเรียนเก็บวิชาระดับปริญญาตรีสาขาสัตวบาลที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ได้มีโอกาสพบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งตอนนั้นยังเป็นนิสิตรุ่นน้องปี 4 เป็นเหตุการณ์ที่ท่านจำได้ติดใจไม่มีวันลืม วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2509 ซึ่งเป็นวันลอยกระทง คืนนั้นท่านหิ้วขวดเหล้าไปรินแจกรุ่นน้องกลุ่มหนึ่งซึ่งปรากฏว่าบรรดาน้องๆต่างก็รับไปดื่มโดยดี แต่มีอยู่คนเดียวที่ปฏิเสธแต่เป็นการปฏิเสธด้วยเหตุผลที่กระทบใจท่านอย่างมากว่าถือศีล เพราะท่านเองก็เคยถือศีลห้ามาก่อน ตอนที่ฝึกสมาธิเพื่อเรียนวิชาอยู่ยงคงกระพัน ทำให้นึกสะกิดใจอยู่ลึกๆว่า น้องคนนี้ไม่ธรรมดา แต่เสียท่าที่คืนนั้นเมาหนักไปหน่อยจึงจำหน้าไม่ได้ และก็ไม่ได้ถามชื่อเอาไว้ด้วย รุ่งขึ้นพอส่างเมา จึงเที่ยวเสาะหาตัวน้องคนที่บอกว่าถือศีลคนนั้นจนเจอ มารู้ภายหลังว่าชื่อชัยบูรณ์สุทธิผล ครั้นพอได้เห็นหน้าได้พูดคุยกัน โดยไม่มีฤทธิ์สุรามาบดบัง จึงนึกชอบ รู้สึกถูกอัธยาศัยอยากรับไว้เป็นศิษย์คู่ใจ หวังจะถ่ายทอดวิชาอยู่ยงคงกระพันให้ แต่ก่อนที่จะถ่ายทอดวิชาให้ก็ต้องขอทดสอบภูมิธรรมกันหน่อย ต่อมาจึงมีการซักไซ้สอบภูมิธรรมกัน เริ่มจากคำถามพื้นๆไปก่อน หนักเข้าก็เอาถึงขั้นเปิดพระไตรปิฎกถามกันเลยทีเดียว ความที่ท่านเองอ่านตำรามามากคำถามก็เลยมากเป็นธรรมดา การสอบภูมิทำอยู่หลายวันจนไข้ขึ้นด้วยกันทั้งคู่ ถามข้อไหนตอบได้ทุกข้อ ตอนไม่จนสักที จากที่เคยตั้งใจจะรับไว้เป็นศิษย์ก็ชักลังเล เพราะดูแล้วภูมิธรรมฝ่ายผู้น้องสูงกว่าท่านมาก เหลือคำถามสำคัญขั้นตัดสินเรื่องสุดท้ายคือเรื่องนรกสวรรค์ ครั้นพอถามเรื่องนี้ไปแล้วก็นึกในใจว่า ถ้าตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้อย่างที่คนอื่นตอบ ก็คงยกย่องได้แค่เป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ แต่ทว่าคำตอบที่ได้รับกลับเป็นคำตอบที่ชัดถ้อยชัดคำ ยืนยันขันแข็งด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่า นรกมีจริง สวรรค์มีจริง ผู้ที่สามารถไปดูนรกไปดูสวรรค์ได้ ยังมีชีวิตมีตัวตนอยู่ คือคุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยูง เป็นแม่ชีอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เชื่อเถอะพี่เด็ด จริง1,000,000%เลย แล้วถ้าพี่เด็ดอยากเห็นนรกสวรรค์ด้วยตัวเอง ท่านก็จะสอนให้ ครั้นเมื่อได้ประจักษ์และยอมรับในภูมิรู้ภูมิธรรมของรุ่นน้องคนนี้แล้ว นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท่านจึงได้ยกพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ขึ้นไว้ในฐานะครูบาอาจารย์ แม้จะเป็นรุ่นน้องก็ตาม แต่ท่านก็ละทิฐิ ยอมตัวเป็นศิษย์ด้วยความเต็มใจ ถือเป็นการก้าวข้ามความยึดมั่นในระบบอาวุโส ที่ค่อนข้างเข้มข้นในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตลอดมา เวลาอยู่ด้วยกันก็ให้นั่งให้นอนสูงกว่า เพื่อเป็นการให้เกียรติให้ความเคารพเกรงใจ
ขอพระพ่อเปี่ยมล้นบุญบารมี